ฉันยังจำได้ว่าช่วงเวลานั้นทุกสิ่งรอบตัวเหมือนหยุดชะงักไปชั่วขณะเสียงหัวเราะของลุงรองผู้อำนวยการดังสนั่นกลางโต๊ะอาหารทำให้ใบหน้าของฉันร้อนเผาไปทั้งตัวฉันพยายามกลืนน้ำลาย และพยุงตัวเองให้นั่งตรงเก้าอี้เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาแต่ความอับอายแผ่ซ่านไปทั่วร่างกายใครหลายคนหันมามองฉันด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความตกใจและความสงสัยฉันรู้ดีว่าถ้าเพียงแค่ตอบสนองด้วยความโกรธ หรือร้องไห้ทุกอย่างคงจะเลวร้ายยิ่งกว่าเดิม แต่นั่นแหละคือจุดเปลี่ยนฉันได้เรียนรู้ตั้งแต่วินาทีแรกว่าการถูกเยาะเย้ยต่อหน้าผู้อื่นไม่ใช่เรื่องที่จะปล่อยให้ผ่านไปเฉยๆฉันเริ่มเก็บทุกคำพูดทุกการกระทำทุกสายตาที่จับจ้องฉันไว้ในสมองของตัวเองอย่างระมัดระวังมันเหมือนกับการจดบันทึกภายในใจเพราะฉันรู้ว่าหากจะเอาชนะสถานการณ์นี้ฉันต้องมีข้อมูลที่แน่นหนาและแผนการที่รัดกุมหลังจากมื้ออาหารฉันกลับเข้าห้องทำงานของตัวเองมือสั่นเล็กน้อยแต่หัวใจกลับเต็มไปด้วยความตั้งใจ และสมาธิฉันนั่งลงหน้าคอมพิวเตอร์เปิดแฟ้มเอกสารทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับงานของลุงคนนั้นเริ่มจากรายงานโครงการที่เขาดูแลรายงานการประชุมการส่งอีเมล และเอกสารทางการเงินทุกอย่างต้องถูกตรวจสอบอย่างละเอียดฉันไม่สามารถปล่อยให้ความโกรธชั่ววูบทำให้ฉันพลาดหลักฐานสำคัญใดๆได้เริ่มแรกฉันพบข้อผิดพลาดหลายอย่างที่เขาได้ทำไว้โดยไม่ตั้งใจหรืออาจตั้งใจหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบข้อมูลบางชิ้นขัดแย้งกับรายงานที่เขาส่งให้ผู้บริหารข้อมูลบางส่วนไม่มีเอกสารรองรับซึ่งหากเปิดเผยจะเป็นหลักฐานที่ทำให้ความน่าเชื่อถือของเขาลดลงอย่างมากฉันจดบันทึกทุกจุดอย่างละเอียดทำเครื่องหมายเอกสารที่เกี่ยวข้องทุกชิ้นเตรียมพร้อมสำหรับการใช้ในเวลาที่เหมาะสม ต่อมาฉันเริ่มรวบรวมหลักฐานเพิ่มเติมจากเพื่อนร่วมงานที่เคยมีประสบการณ์ตรงกับลุงคนนั้นหลายคนลังเลที่จะพูดออกมาเพราะกลัวผลกระทบแต่ฉันใช้วิธีฟังโดยไม่ตัดสินพวกเขาเล่าประสบการณ์ที่แสดงให้เห็นว่าเขามีพฤติกรรมเยาะเย้ยหรือก้าวร้าวกับผู้ใต้บังคับบัญชาอย่างต่อเนื่องทั้งการวิจารณ์ที่ไม่เหมาะสมการตัดสินใจแบบไม่รอบคอบและการมอบหมายงานที่ไม่เป็นธรรมฉันบันทึกคำพูดของทุกคนอย่างระมัดระวังเพื่อใช้เป็นหลักฐานสนับสนุนฉันยังใช้เวลาในการศึกษาแนวทางของบริษัทและกฎหมายแรงงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้แน่ใจว่าการดำเนินการของฉันถูกต้องตามกฎเกณฑ์ไม่ใช่แค่การแก้แค้นส่วนตัวฉันต้องการให้ทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างยุติธรรม และเป็นระบบเพื่อให้ผู้บริหารไม่สามารถปฏิเสธหรือเพิกเฉยได้เมื่อเอกสารและหลักฐานทั้งหมดพร้อมฉันเริ่มวางแผนว่าจะนำเสนอเรื่องนี้ต่อผู้บริหารใหญ่ได้อย่างไรฉันทำสไลด์สรุปข้อผิดพลาดแต่ละจุดเปรียบเทียบกับมาตรฐานของบริษัท และเตรียมคำอธิบายที่ชัดเจนสำหรับแต่ละกรณีฉันยังซักซ้อมคำพูดของตัวเองหลายครั้ง เพื่อให้มั่นใจว่าจะสามารถนำเสนอข้อมูลทั้งหมดได้อย่างชัดเจนและน่าเชื่อถือ เช้าวันรุ่งขึ้นฉันเดินเข้าไปในสำนักงานของผู้อำนวยการใหญ่ด้วยหัวใจที่เต้นแรงแต่ร่างกายกลับมั่นคงฉันวางเอกสารทั้งหมดต่อหน้าเขา และเริ่มเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานทั้งคำเยาะเย้ยต่อหน้าพนักงาน และเพื่อนร่วมงานความผิดพลาดในงานที่เขาดูแล และผลกระทบที่เกิดขึ้นต่อบริษัทผู้อำนวยการใหญ่ฟังด้วยสีหน้าเฉียบขาดและจริงจังทุกคำพูดของฉันถูกตอบสนองด้วยความสนใจและการถามรายละเอียดเพิ่มเติม ฉันนำหลักฐานสำคัญออกมาแสดงเริ่มจากอีเมลที่ขัดแย้งกับรายงานการบันทึกการประชุมที่แสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสม และรายงานทางการเงินที่ผิดพลาด ผู้อำนวยการใหญ่เริ่มอ่านเอกสารอย่างละเอียดสังเกตได้ว่าความสนใจของเขาเพิ่มขึ้นตามความชัดเจนของหลักฐาน ในขณะที่ฉันนำเสนอผมรู้สึกถึงความตึงเครียดที่ค่อยๆ ลดลงกลาย เป็นความมั่นใจความรู้สึกว่าฉันสามารถเอาชนะสถานการณ์นี้ ได้อย่างยุติธรรมทุกการเตรียมตัวทุกความอดทนในวันก่อนหน้านี้ คุ้มค่าฉันพูดถึงความจำเป็นในการดำเนินการทันที เพื่อป้องกันความเสียหายเพิ่มเติมต่อบริษัท และเพื่อสร้างมาตรฐานความรับผิดชอบให้กับทุกคน หลังจากที่นำเสนอจบผู้อำนวยการใหญ่ใช้เวลาไม่นานในการตัดสินใจ การประชุมด่วนถูกเรียกขึ้นลุงรองผู้อำนวยการถูกเรียกตัวเข้าพบ และฉันได้รับเชิญให้เข้าร่วม เพื่อให้ข้อมูลเพิ่มเติมทุกสายตาที่เคยจับจ้องฉันด้วยความสงสัย หรือหัวเราะเยาะหันมามองฉันด้วยความเคารพฉันรู้สึกถึงพลังของความมั่นใจ และการเตรียมตัวที่แท้จริง เมื่อการประชุมจบลงผลลัพธ์ชัดเจนลุงคนนั้นถูกปลดจากตำแหน่งรองผู้อำนวยการทันที ฉันไม่ได้เฉลิมฉลอง หรือแสดงความพอใจออกมาอย่างโจ่งแจ้ง แต่ความรู้สึกชนะในใจเต็มไปด้วยความพึงพอใจ และความสงบทุกอย่างเกิดขึ้นด้วยความยุติธรรม และตามกระบวนการไม่ใช่เพราะความโกรธชั่ววูบ หลังจากเหตุการณ์นั้นฉันได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานมากขึ้นพวกเขาเริ่มให้ความเคารพ และเชื่อมั่นในความสามารถของฉันการถูกเยาะเย้ย เมื่อวานกลายเป็นบทเรียนสำคัญที่ทำให้ฉันรู้จักการใช้สมอง และการวางแผน เพื่อเอาชนะอุปสรรคการถูกดูถูกไม่ได้หมายความว่า ฉันจะพ่ายแพ้มันหมายความว่า ฉันต้องรวบรวมหลักฐาน และความตั้งใจเพื่อพิสูจน์ความสามารถของตัวเอง ฉันยังคงนั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ทำงานตามปกติ แต่ใจของฉันเต็มไปด้วยพลังการเตรียมตัวการวางแผนการรวบรวมหลักฐาน และการนำเสนออย่างชัดเจนเป็นสิ่งที่ทำให้ฉันเรียนรู้ว่าความอดทน และความคิดเชิงกลยุทธ์สามารถเปลี่ยนสถานการณ์ที่เลวร้ายให้กลายเป็นความสำเร็จได้ความเจ็บปวดจากการถูกเยาะเย้ยกลาย เป็นแรงผลักดันที่ทำให้ฉันก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ ทุกครั้งที่ฉันนึกถึงเหตุการณ์นั้น ฉันยังคงรู้สึกถึงความตื่นเต้นความกังวล และความมั่นใจที่ผสมผสานกันอย่างลงตัวมันเป็นบทเรียนชีวิตที่ฉันจะจดจำตลอดไปการถูกเยาะเย้ยต่อหน้าคนอื่นไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้การเตรียมพร้อม และการสร้างชัยชนะที่แท้จริง ฉันเริ่มมองเห็นว่าความสามารถในการจัดการกับสถานการณ์ยากๆนั้น ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความแข็งแรงทางร่างกาย หรือความโกรธชั่ววูบ แต่ขึ้นอยู่กับการวางแผนการสังเกตการรวบรวมหลักฐาน และการนำเสนออย่างเป็นระบบทุกสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้ฉันเข้าใจว่า การเอาชนะสถานการณ์ที่อับอายสามารถทำได้ด้วยความคิดเชิงกลยุทธ์ความอดทน และความมั่นใจในตัวเอง ความรู้สึกที่เกิดขึ้นหลังจากการปลดลุงรองผู้อำนวยการเป็นความพึงพอใจที่ลึกซึ้งมันไม่ใช่แค่การแก้แค้นส่วนตัว แต่เป็นความยุติธรรมที่เกิดขึ้นด้วยกระบวนการที่ถูกต้องฉันเห็น เพื่อนร่วมงานยิ้มให้ฉันบางคนเข้ามาขอบคุณ และแสดงความชื่นชมมันเป็นความรู้สึกที่บอกได้ว่าความพยายามการเตรียมตัว และความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความอับอายสามารถเปลี่ยนชีวิตการทำงานและความสัมพันธ์ในที่ทำงานได้ ฉันเริ่มวางแผนงานในวันต่อไปด้วยความมั่นใจ และสมาธิที่เพิ่มขึ้นการถูกเยาะเย้ยครั้งนั้นสอนฉันว่า การเอาชนะความอับอาย ต้องใช้ทั้งความอดทนความคิดเชิงวิเคราะห์ และความสามารถในการจัดการกับสถานการณ์ที่ตึงเครียดทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นบทเรียนที่ทำให้ฉันแข็งแกร่งและฉลาดขึ้น ฉันนั่งลงที่โต๊ะทำงานมองดูเอกสาร และแผนงานที่รออยู่ข้างหน้าหัวใจของฉันเต็มไปด้วยความมั่นใจ และพลังทุกครั้งที่ฉันคิดถึงเหตุการณ์วันนั้นฉันยังคงรู้สึกถึงแรงผลักดันภายในที่ทำให้ฉันไม่ยอมแพ้การถูกเยาะเย้ยต่อหน้าผู้อื่นไม่ใช่จุดจบแต่เป็นโอกาสให้ฉันพิสูจน์ตัวเองและเติบโต ฉันยังจำความรู้สึกตอนนั้นได้ดีเสียงหัวเราะของลุงรองผู้อำนวยการที่ดังกลางโต๊ะอาหารเหมือนมีค้อนทุบหัวใจฉันทุกคนต่างเงียบ และจ้องมาที่ฉันฉันรู้สึกเหมือนถูกจับตัดสินต่อหน้าสาธารณะมันเจ็บปวด และอับอายจนแทบหายใจไม่ออกแต่แทนที่จะปล่อยให้ความโกรธ และความอับอายควบคุมฉันฉันกลับเลือกที่จะจดจำทุกคำพูดทุกท่าทีทุกสายตาที่มองฉันด้วยความเยาะเย้ยฉันเริ่มเข้าใจทันทีว่านี่ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวเพียงอย่างเดียวแต่เป็นการทดสอบความสามารถในการรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่ยุติธรรมและฉันก็รู้ว่าฉันต้องใช้มันเป็นแรงผลักดันเพื่อเปลี่ยนความอับอายให้กลายเป็นพลังฉันไม่สามารถปล่อยให้ใครมาทำให้ฉันอับอายต่อหน้าผู้อื่น โดยไม่ตอบสนองได้ และฉันต้องทำให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นอย่างชาญฉลาดไม่ใช่เพียงแค่โต้ตอบด้วยอารมณ์ หลังจากมื้ออาหารฉันกลับไปที่โต๊ะทำงานด้วยหัวใจที่ยังเต้นแรงแต่จิตใจเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นฉันเริ่มรวบรวมข้อมูลทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับลุงคนนั้นทั้งโครงการที่เขาดูแลรายงานการประชุมและเอกสารทางการเงินฉันใช้เวลาหลายชั่วโมงตรวจสอบทุกจุดที่ผิดพลาดทุกข้อบกพร่องทุกสิ่งที่สามารถเปิดเผยได้หากนำเสนออย่างถูกต้องทุกการกระทำของฉันถูกวางแผนอย่างรอบคอบเพราะฉันรู้ว่าการตอบโต้ ต้องทำให้ชัดเจนมีเหตุผลและเป็นระบบฉันยังพูดคุยกับเพื่อนร่วมงานที่เคยมีประสบการณ์ตรงกับลุงคนนั้นหลายคนลังเลที่จะพูดออกมาเพราะกลัวผลกระทบแต่ฉันฟังอย่างใจเย็นไม่ตัดสินไม่กดดันพวกเขาเล่าเรื่องราวที่แสดงให้เห็นว่าลุงคนนั้นมักเยาะเย้ยหรือก้าวร้าวต่อผู้ใต้บังคับบัญชาพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมซ้ำแล้วซ้ำเล่าทุกเรื่องราวถูกบันทึกและจัดเก็บอย่างเป็นระบบเพื่อใช้เป็นหลักฐานสนับสนุนฉันใช้เวลาอีกหลายชั่วโมงในการตรวจสอบกฎระเบียบของบริษัทและกฎหมายแรงงานเพื่อให้แน่ใจว่าทุกการกระทำของฉันถูกต้องตามหลักการไม่ใช่เพียงการแก้แค้นส่วนตัวฉันต้องการให้การดำเนินการเกิดขึ้นอย่างยุติธรรม และเป็นระบบฉันต้องทำให้ผู้บริหารเห็นว่าการกระทำของลุงรองผู้อำนวยการส่งผลกระทบต่อบริษัทอย่างชัดเจน เมื่อเอกสารและหลักฐานพร้อมฉันเริ่มร่างสรุปที่จะนำเสนอผมจัดเรียงข้อผิดพลาดเป็นหมวดหมู่เปรียบเทียบกับมาตรฐานที่บริษัทกำหนด และเตรียมคำอธิบายสำหรับแต่ละกรณีฉันซักซ้อมการพูดหลายครั้ง เพื่อให้มั่นใจว่าทุกข้อมูลจะถูกถ่ายทอดอย่างชัดเจน และน่าเชื่อถือฉันต้องสามารถโน้มน้าวผู้บริหารได้โดยไม่ใช้อารมณ์แต่ด้วยข้อเท็จจริงและหลักฐานที่แข็งแรง เช้าวันรุ่งขึ้นฉันเดินเข้าไปพบผู้อำนวยการใหญ่ด้วยหัวใจที่เต้นแรงแต่ท่าทีมั่นคงฉันวางเอกสารทั้งหมดต่อหน้าเขา และเริ่มเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานทั้งคำเยาะเย้ยต่อหน้าพนักงาน และเพื่อนร่วมงานความผิดพลาดในการบริหารงาน และผลกระทบที่เกิดขึ้นต่อบริษัทผู้อำนวยการใหญ่ฟังด้วยสีหน้าจริงจังและเฉียบขาดทุกคำพูดของฉันถูกตอบสนองด้วยความสนใจและการตั้งคำถามเพิ่มเติม ฉันนำหลักฐานสำคัญออกมาแสดงเริ่มจากอีเมลที่ขัดแย้งกับรายงานบันทึกการประชุมที่แสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสม และรายงานทางการเงินที่ผิดพลาดผู้อำนวยการใหญ่เริ่มอ่านเอกสารอย่างละเอียด และแสดงสีหน้าอย่างชัดเจนว่า เขาให้ความสนใจทุกคำอธิบายทุกตัวเลขทุกหลักฐานที่ฉันเตรียมมาถูกตรวจสอบและวิเคราะห์ในขณะที่ฉันนำเสนอผมรู้สึกถึงความตึงเครียดที่ค่อยๆลดลงกลายเป็นความมั่นใจความรู้สึกว่าฉันสามารถแก้ไขสถานการณ์นี้ได้อย่างยุติธรรมทุกการเตรียมตัวความอดทน และความรอบคอบที่ฉันใช้เมื่อวานนั้นคุ้มค่าความตั้งใจของฉันไม่ได้เพียงเพื่อแก้แค้นแต่เพื่อสร้างมาตรฐานและความยุติธรรมให้กับทุกคนในบริษัทหลังจากการนำเสนอจบผู้อำนวยการใหญ่ใช้เวลาไม่นานในการตัดสินใจการประชุมด่วนถูกเรียกลุงรองผู้อำนวยการถูกเรียกตัวเข้าพบ และฉันได้รับเชิญให้อยู่เพื่อให้ข้อมูลเพิ่มเติมทุกสายตาที่เคยหัวเราะหรือสงสัยในตัวฉันหันมามองฉันด้วยความเคารพ และชื่นชมฉันรู้สึกถึงพลังของความมั่นใจการเตรียมตัวและการวางแผนที่เป็นระบบผลลัพธ์ชัดเจนลุงคนนั้นถูกปลดจากตำแหน่งรองผู้อำนวยการทันทีฉันไม่ได้แสดงความพอใจอย่างโจ่งแจ้งแต่ความรู้สึกภายในเต็มไปด้วยความสงบและความพึงพอใจการกระทำทั้งหมดเกิดขึ้นอย่างยุติธรรม และด้วยกระบวนการที่ถูกต้องการใช้โอกาสจากความอับอายเพื่อสร้างความสำเร็จทำให้ฉันเรียนรู้ว่าความอดทน และการวางแผนสามารถเปลี่ยนทุกสิ่งได้หลังจากเหตุการณ์นั้นเพื่อนร่วมงานเริ่มให้ความเคารพและเชื่อมั่นในความสามารถของฉันพวกเขาเห็นว่าฉันไม่เพียงแต่รับมือกับสถานการณ์ได้แต่ยังสามารถเปลี่ยนมันให้เป็นชัยชนะที่ยุติธรรมได้การถูกเยาะเย้ยเมื่อวานกลายเป็นบทเรียนสำคัญที่ทำให้ฉันเข้าใจว่าความสามารถในการจัดการกับความไม่ยุติธรรม และการใช้สมองเชิงกลยุทธ์สามารถสร้างความสำเร็จที่แท้จริง ฉันยังคงมองย้อนกลับไปถึงช่วงเวลาที่เกิดเหตุการณ์นั้นความรู้สึกอับอายความโกรธความกังวล และความมั่นใจทั้งหมดผสมผสานกันเป็นแรงผลักดันภายในมันเป็นบทเรียนที่สอนฉันว่าการเอาชนะความไม่ยุติธรรมไม่ได้ขึ้นอยู่กับอารมณ์แต่ขึ้นอยู่กับความสามารถในการรวบรวมหลักฐานวางแผนและนำเสนอด้วยเหตุผลที่แข็งแรง ทุกครั้งที่ฉันคิดถึงเหตุการณ์นี้ฉันยังคงรู้สึกถึงความตื่นเต้น และแรงผลักดันภายในมันเป็นแรงผลักดันที่ทำให้ฉันไม่ยอมแพ้ และกล้าที่จะเผชิญหน้ากับสถานการณ์ยากๆการถูกเยาะเย้ยต่อหน้าผู้อื่นไม่ใช่จุดจบแต่มันคือโอกาสให้ฉันเติบโต และพิสูจน์ความสามารถของตัวเอง ฉันเริ่มเข้าใจว่าการเอาชนะความอับอายและการเยาะเย้ยต้องใช้ทั้งความอดทนความคิดเชิงกลยุทธ์และความสามารถในการจัดการกับสถานการณ์ที่ตึงเครียดทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้นเป็นบทเรียนที่ทำให้ฉันแข็งแกร่ง และฉลาดขึ้นการถูกเยาะเย้ยไม่ได้ทำให้ฉันพ่ายแพ้แต่เป็นแรงผลักดันที่ทำให้ฉันสามารถเอาชนะสถานการณ์ได้อย่างยุติธรรมและชาญฉลาดฉันนั่งลงที่โต๊ะทำงานมองเอกสาร และแผนงานที่รออยู่ข้างหน้าหัวใจ เต็มไปด้วยความมั่นใจและพลังทุกครั้งที่ฉันคิดถึงเหตุการณ์วันนั้นฉันยังคงรู้สึกถึงแรงผลักดันภายในที่ทำให้ฉันไม่ยอมแพ้ความอับอายที่เคยเกิดขึ้นกลายเป็นพลังที่ทำให้ฉันกล้าเผชิญหน้ากับทุกความท้าทายในที่ทำงานและชีวิตฉันเริ่มวางแผนงานต่อไปด้วยสมาธิ และความมั่นใจที่เพิ่มขึ้นการถูกเยาะเย้ยครั้งนั้นสอนฉันว่าการเอาชนะสถานการณ์ที่ยากลำบากต้องใช้ทั้งความอดทนการคิดเชิงกลยุทธ์และความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความจริงทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นบทเรียนที่ทำให้ฉันแข็งแรงและเติบโตอย่างแท้จริง ฉันยังคงนั่งอยู่ที่โต๊ะทำงานมองดูแผนงานและเอกสารที่รออยู่ข้างหน้าหัวใจเต็มไปด้วยพลัง และความมั่นใจทุกครั้งที่ฉันนึกถึงเหตุการณ์นั้นฉันยังคงรู้สึกถึงแรงผลักดันภายในที่ทำให้ฉันไม่ยอมแพ้การถูกเยาะเย้ยต่อหน้าผู้อื่นไม่ได้เป็นจุดจบแต่เป็นจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้การเตรียมพร้อมและการสร้างชัยชนะที่แท้จริง ฉันมองเห็นว่าความสามารถในการจัดการกับสถานการณ์ที่ยากลำบากไม่ได้ขึ้นอยู่กับความแข็งแรงทางร่างกาย หรือความโกรธชั่ววูบ แต่ขึ้นอยู่กับความสามารถในการวางแผนการสังเกตการรวบรวมหลักฐาน และการนำเสนออย่างเป็นระบบทุกสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้ฉันเข้าใจว่า การเอาชนะสถานการณ์ที่อับอายสามารถทำได้ด้วยความคิดเชิงกลยุทธ์ความอดทน และความมั่นใจ ในตัวเอง